ALRO Channel
มีคนถามกันเยอะจนกลายเป็นกระแสว่าเข็มสองอันเนี่ยประดับได้บ้างประดับไม่ได้บ้าง คนนั้นประดับไม่ได้คนนี้ประดับได้ก็ ทำให้เกิดความสับสนเพื่อให้เกิดความชัดเจนสรุปสั้นๆก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้คนที่เป็นข้าราชการมีความสง่างามแต่งเครื่องแบบอย่างถูกต้องแต่งเครื่องแบบอย่างสวยงามแต่งเครื่องแบบอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมทางปฏิบัติทางราชการ
เพิ่มพื้นที่ป่า ซึ่งผมคิดว่า ในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยจะมีพื้นที่หรือมีคนที่จะมาเข้าร่วมโครงการนี้หลายล้านไร่ครับผม
โครงการวนเกษตรนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิต
โครงการนี้เป็นโครงการดีๆที่สวผเราคิดขึ้นนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ของการทำงานที่เรียกว่าการรู้เหมือนกันนะครับเป้าหมายเดียวกันแล้วก็เดินไปด้วยกันข้างหน้าอย่างบรรลุเป้าหมายนะครับ
เป็นข้าวตังหน้าหมูหยองค่ะของดีของเด็ดจากจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ค่ะเพื่อนข้าวตังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ของสวนร่มเกล้า
ค่ะ
ก็คือจะเป็นแยมมันเบอรี่กับแยมส้ม
อืมน่าทานมากเลยอ่ะ
มีมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนสิคะ
จริงๆมีมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับไบร์ทและฝ้ายเช่นเคยนะคะในช่วง ALRO News
สวัสดีค่ะ ค่ะ อัลโหล นิว
เรานะคะสองคนจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆและกิจกรรมดีๆของสปกค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะวันนี้ค่ะ
ข่าวแรกค่ะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะเพื่อนมีของฝากหรือยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะยังไม่มีเลย
อืม ไม่ได้แล้วนะคะต้องรีบ
ทำไงอะคะเพื่อน
เพื่อนมีเรื่องราวดีๆมาบอกค่ะ
ค่ะ
งานของสปกค่ะเป็นงานส่งสุขปีใหม่นั่นเองจัดที่สปกราชดำเนินนอกค่ะ
อืม ค่ะ
จัดในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เป็นของดีของเด็ดเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหมด
ค่ะ
สิบแปด จังหวัดนะคะ
โอ้เยอะมากเลย
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
อยากรู้แล้วค่ะใช่
งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ว้า
ว้าว
ว นี่เป็นสินค้ามากมายค่ะ
ค่ะ
ตัวอย่างนะคะ อย่างแรกที่จะนำเสนอเลยค่ะ เป็นข้าวตังหน้าหมูหยองค่ะ ของดีของเด็ดจากจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ค่ะเพื่อน ข้าวตังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ
มีข้าวตังหน้าหมูหยองเนี่ยจากข้าวกล้องก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวตังหน้าหมูหยองข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะมีแค่สองแบบที่นำมาโชว์
ค่ะ
แต่จริงๆมีมากมายนะคะในงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วของเพื่อนมีอะไรบ้างคะ
สุขภาพมากเลยนะคะข้าวข้าวกล้อง
กินแล้วไม่อ้วน
ใช่ค่ะของเพื่อนก็จะมีสินค้าจากจังหวัดตากค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากแพนเลิฟก็จะมี
ค่ะ อืม
ขมิ้นชันค่ะ
ค่ะ
จะมีทั้งแบบที่เป็นชิ้นมาแล้วก็มีแบบเป็นผง
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีผงที่ไว้สำหรับชงดื่ม
ถุงเขียวนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่า มีอะไรบ้างคะ
ก็เช่นขิงค่ะเวลาร้อนเวลา
ค่ะ
ไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะกินแล้วดีมากเลยนะคะใช่
ไว้ชง ชงน้ำร้อนดื่มได้เลย
ชงดื่มใช่แล้วก็มี หัวปี
ค่ะ
ผสมขิงผสมกะเพรา
ค่ะ
เป็นหัวปีผสมขิงผสมลูกซัดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ของสวนร่มเกล้า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเป็นแยมมันเบอรี่กับแยมส้ม
อืมน่าทานมากเลยอ่ะ
มีมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนสินค้า
จริงๆมีมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นี่จังหวัดตากไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะมีอะไรอีกคะ
นี่ค่ะผลิตภัณฑ์จาก ตาร่มเกล้านั่นเอง ก็จะมีแมคคาเดเมียนะคะ
ค่ะ
อบแห้งค่ะเพื่อน
ค่ะ
นี่นะคะ ในรูปแบบของซอง สามารถฉีกแล้วทานเป็นขนมแบบอาหารว่าง
ค่ะ
หรือว่าแบบแอบทานในที่ทำงานนี่คือแบบ
ใช่
กรุบกรุบนะ
ทำงานไปเพลินไปโอ้โหมีความสุขสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีแมคคาเดเมียมิลอีกนะคะจริงๆในงานนะคะ
ค่ะ
สามารถจัดเป็นกระเช้าแบบนี้ได้เลย แล้วก็สามารถส่งสุขปีใหม่ให้ผู้ใหญ่กับคนที่เรารักก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะนี่นี่เป็นแค่สินค้าตัวอย่างนะคะในงานยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่ให้เราเลือกสรร
อืมค่ะ ค่ะ
ว่าเราอยากได้อันไหนบ้างมาจับกระเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บอกได้เลยค่ะ โดยเฉพาะอะไรเจ้าของ เจ้าของสวนของ
บอกเลยว่าเกษตรกรในเขตปฏิรูปของเราอ่ะ
ใช่
สิบแปด
ใช่
จังหวัดนะคะ เขามาด้วยตัวของเขาเอง
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะซักถามหรือสินค้าอยากได้มากกว่านี้
ใช่ค่ะ
หรือว่าในงานไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
คุยกับเกษตรกรของเราโดยตรงได้เลยนะคะ ในงานส่งสุขปีใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในงานนะคะเพื่อไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมสนุก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการลดแลกแจกแถม
ค่ะ
หรือว่าเป็นการลุ้นรางวัล
ค่ะ
อันนี้ไม่สามารถบอกได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันที่งานได้เลย
ค่ะเพื่อนรู้ไหมคะ
ค่ะ
สินค้านะคะในในงานเรานี้นะคะเขาว่าถูกกว่า
ค่ะ
Lazada ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ย แอบนี่เสียใจเหมือนกันนะ
ใช่
สิบสอง สิบสอง กดรัวไปเยอะเลยอืม
นั่นไง ไม่ได้ค่ะเพื่อนต้องมาช็อปในงานนี้นะคะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ ขอย้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
มากันเยอะๆนะ
ค่ะ
ค่ะกิจกรรมดีๆต่อไปค่ะฝ้ายเป็นกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นะคะปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
หรือปีวัวน้อยนั่นเองนะคะ
วัวน้อยค่ะใช่
กิจกรรมแรกนะคะจะเป็นกิจกรรม
ค่ะ
Big Cleaning นะคะห้าสอแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะชักชวนเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมทำความสะอาดบริเวณสำนักงาน
ค่ะ
ภายในห้องทำงานโต๊ะทำงานของเรานะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สปกจังหวัดนะคะอยากร่วมสนุกส่งรูปกิจกรรมนะคะ
ใช่ค่ะ
มาที่ส่วนกลางสามารถส่งมาที่ ไลน์ ALRO you know ได้เลยค่ะ
You know อ่ะหรือไลน์ของอาสา พี อาร์ นั่นเองใช่
ถูกต้องค่ะ
เอามาแชร์กันนะคะว่าจังหวัดไหนได้ทำอะไรไปมาร่วมสนุกกัน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง
ค่ะ
ที่ดีเหมือนกันนะคะก็คือการทำบุญปีใหม่ก็จะมีการตักบาตรอาหารแห้ง
ค่ะ
ทำ นิมนต์พระมาใช่ค่ะมาร่วมทำบุญกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
นอก
เพื่อรอบต้อนรับปีใหม่
ใช่ใช่ค่ะนอกจากจะทำบุญแล้วนะคะไบร์ทเราต้องมาทำทานด้วยค่ะ
ค่ะ นั่นค่ะกิจกรรมดีๆค่ะ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมรับบริจาคเสื้อผ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถ
แต่สภาพยังดีอยู่
อ่าถูกต้องไม่ใช่ว่าแบบเก่ามาเพราะว่าเราจะนำเสื้อผ้าที่บริจาคตรงนี้นะคะไปทำบุญที่
ใช่ ส่งต่อ
ใช่ที่มูลนิธิต่างๆหรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสต่อไปนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะโดยก่อนส่งมาต้องซักก่อนนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะร่วม
ร่วมบริจาคร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะมาร่วมทำบุญทำทานด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะฝ้ายต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมดีๆของสปกที่เกิดขึ้นนะคะเป็นโครงการ
ค่ะ ค่ะ
Unit School นะคะจัดขึ้นโดยสำนักวิชาการและแผนงานนะคะหรือสวผนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรานะคะวันนี้มีตัวแทนขอเชิญตัวแทนจากกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนั่นคือพี่มิกนั่นเองค่ะที่จะมาเล่าถึงว่า
ของกลุ่มเป้าหมายใช่ ค่ะ
Unit School นะคะเราจัดเพื่ออะไรแล้วก็เราจะได้อะไรนั่นเองค่ะขอเชิญพี่มิกเลยค่ะ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ ในฐานะของกลุ่มเป้าหมายที่ได้เข้าร่วมของโครงการ Unit School ของสวผ
ค่ะ
นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการดีๆที่สวผเราคิดขึ้นนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ของการทำงานที่เรียกว่าการรู้เหมือนกันนะครับ เป้าหมายเดียวกัน แล้วก็เดินไปด้วยกันข้างหน้าอย่างบรรลุเป้าหมายนะครับ ก็คือโครงการนี้สวผมี เป้าหมายในการที่จะทำให้องค์กรของเราเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับ โดยนะครับ มีการเอาความรู้ของคนในองค์กรนะครับ มาถ่ายทอดกันเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เจ้าหน้าที่ของเราในทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกลุ่มนะครับ นักวิชาการ หรือแม้กระทั่งน้องๆธุรการนะครับ ทุกคนจะต้องทบทวนงานของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพื่อมานำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมงาน ทำแล้วจะได้อะไรนะครับ
ค่ะ
หลายคนสงสัยก็คือ ผู้ให้นะครับก็จะได้ทบทวนงานงานของตัวเองซึ่งได้ทำอยู่นะครับว่างานของตัวเองนั้นเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนหรือไม่
อ่า ค่ะ
ส่วนผู้รับก็จะรู้ว่ากระบวนงานที่ตัวเองต้องไปเกี่ยวข้องนั้น
ค่ะ
ต้องไปเกี่ยวข้องในขั้นตอนไหน
อ่า
นะครับก็คือทั้งผู้ให้และผู้รับได้ประโยชน์ทั้งคู่
ค่ะ
และสิ่งสำคัญก็คือจะทำให้การส่งต่องานของเรานะครับในสำนักเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ค่ะ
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 นะครับถามว่านอกจากงานที่มันจะดีขึ้นแล้วอะ
ค่ะ
อะไรที่เราได้มาอีกนะครับก็คือในเรื่องของความสุข ความสุขของคนในองค์กร
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการยอมรับซึ่งกันและกัน
อ่า
นะครับเราจะเชื่อมั่นเราจะเห็นว่าคนทุกคนมีศักยภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็งานที่เขาทำ เป็นอย่างไรนะครับก็จะเกิดการเชื่อมั่นและเราเชื่อว่าเราจะบรรลุเป้าหมายด้วยกัน
ค่ะ
เรื่องที่สองที่เราจะได้ก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และพัฒนาให้สปก.เราเดินหน้าไป
ค่ะ
นะครับข้างหน้าอย่างบรรลุเป้าหมาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอย่างของ Unit School ที่ผ่านไป ประมาณสี่เทคนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการจัดทำแผน
ค่ะ
งานแผนสามระดับนะครับหรือกัดจัดทำคำของงบประมาณ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเรียนได้ทุกคน
ค่ะ
อ่า
นะครับแล้วก็นอกจากเราจะเผยแพร่ในองค์กรแล้วเราก็มีการเผยแพร่ผ่านซูมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ระบบนี้ก็คือฟรีเลยใช่ไหมคะพี่มิก
ก็ ฟรีเลยครับแล้วก็เราไม่ต้องเสียอะไร
อืม ค่ะ
นะครับเราสามารถเข้ามาร่วมได้ตลอดนะครับ
ใช่ ใช่
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่สนใจนะครับสามารถมาเรียนรู้ร่วมกันได้นะครับซึ่งเราจะเรียนกันในตอนเช้าก่อนทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเวลา แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นประจำนะครับถ้าสนใจก็สามารถผ่านระบบ Zoom เข้ามาดูได้นะครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้กับทุกสำนักให้มาร่วมกันทำ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับในการถ่ายทอดการเรียนรู้แล้วก็สร้างให้สปก.เราเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะมีความรู้ไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะคะมาร่วม Unit School กันค่ะ
เรานะคะสองคนนะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณนะคะพี่มิกนะคะที่มาเล่าถึงว่า
ค่ะ
Unit School คืออะไรแล้วทุกคนใช่ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ทำแล้วได้อะไร ใช่ ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เข็มเนี่ยที่ประดับเครื่องแบบปกติเนี่ย มีอยู่หลักๆสองเข็มนะครับ มีคนถามกันเยอะจนกลายเป็นกระแสว่าเข็มสองอันเนี่ยประดับได้บ้างประดับไม่ได้บ้าง คนนั้นประดับไม่ได้คนนี้ประดับได้ก็ ทำให้เกิดความสับสน นะครับบางคนประดับมาก็ถอดออกในงานก็มีนะครับอันนี้ทาง กองการเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ไปสอบถามสำนักอารักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความชัดเจนสรุปสั้นๆก็คือเข็มทั้งสองอันเนี่ยนะครับเข็ม บรมราชาภิเษกแล้วก็เข็ม ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบเนี่ย ประดับได้ทุกคนนะครับประดับได้ทั้งหมดทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบ สีกากีเครื่องแบบปกติขาวเครื่องแบบเต็มยศก็ประดับได้นะครับนอกจากนั้นยังประดับ ชุดที่เราใส่กันเป็นผ้าไทยเนี่ยก็ประดับได้ นะครับอันนี้ก็ขอรณรงค์เชิญชวนให้บุคลากรในสังกัดสปก.ทุกท่านนะครับประดับเข็มให้ถูกต้องนะครับ ในวาระที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่เก้าเนี่ย ทางราชการโดยสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีประกาศแจ้งเวียนให้ประดับเข็ม ในวาระ แปดสิบสี่ ปีเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เก้าก็มีข้าราชการหลายท่านหามาประดับไม่ทันนะครับก็วันนั้นจะประดับสามเข็มนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นมุมหนึ่งที่คนเป็นข้าราชการเป็นพนักงานราชการเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยต้องหามาประดับไว้ในโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเข็มของพระพันปีหลวงมีเข็มของกรมสมเด็จพระเทพซึ่งถ้าใครมีอยู่เนี่ยในวาระสำคัญที่มีการแต่งเครื่องแบบหรือเป็นวันสำคัญเนี่ยก็ประดับได้นะครับไม่ต้องถามไถ่กันอีกและไม่ต้องสงสัยว่าประดับได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นสปก.เราจะ ประดับเข็มอันนี้ให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะครับถามว่าใครควรประดับบ้างนะครับก็ เรื่องเข็มมันจะเป็นเรื่องของผูกพันกับค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเข็มที่ออกจำหน่ายโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีตอนนั้นก็อันหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทก็ ข้าราชการชั้นผู้น้อยหรือพนักงานราชการอาจจะยังไม่มีกำลังพอที่จะซื้อหามาประดับได้ความเห็นส่วนตัวเนี่ยข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไปมีค่าตอบแทนพิเศษเดือนละ สามพันห้าร้อย ควรจะหามาประดับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น ข้าราชการระดับกลางถึงระดับสูงขึ้นไปเนี่ยคงไม่ควรมีข้ออ้างที่จะไม่ประดับเข็มเหล่านี้ในโอกาสสำคัญแล้วก็ ที่ที่เป็นห่วงก็คือว่าภาพลักษณ์ขององค์กรที่เวทีต่างๆเวลาเราไปร่วมงานเราไป ร่วมพิธีต่างๆเนี่ยคนจะมองว่า เราไม่ พร้อมในเรื่องของการแต่งกายนะครับนอกจากเครื่องแบบต้องสวยสะอาดเรียบร้อยการประดับเครื่องหมายเข็ม สัญลักษณ์ต่างๆก็ต้องถูกต้องด้วยนะครับก็ถามเรื่องเข็มก็ขออนุญาตเพิ่มไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของ เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับที่ท่านประดับกันอยู่ นะครับ ทางระเบียบแบบแผนของทางราชการเนี่ยมีรูปลักษณะออกมาสามแบบใหญ่ๆนะครับหนึ่งเนี่ยชุดเต็มนะครับถ้าเป็น ชั้นทอชอเนี่ยก็จะมีดวงดารา มีดวงตราสองอันเป็นต้นอย่างนี้นะครับอันนี้แต่งกับเครื่องแบบเต็มยศชุดปกติทั่วไปเนี่ยเราใส่ประดับเป็นแพรแถบย่อนะครับที่เป็นขีดเล็กๆเป็นแถบๆอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายเนี่ยนะครับ มันมีหลักอยู่นิดนึงนะครับแพรแถบย่อเนี่ยมีหลักปฏิบัติอยู่นิดเดียวก็คือ ปีเกิดของท่านปีไหนเนี่ยนะครับท่านสามารถจะซื้อมาประดับได้เลยนะครับ ยกเว้นท่านจะประดับไม่ได้ก็คือแพรแถบนั้น ออกก่อนปีท่านเกิดเพราะฉะนั้นแพรแถบย่อเนี่ยจะมีหลายอันท่านเลือกเอานะครับของเราอาจจะติดสามแถวสองแถวอันนี้แล้วแต่นะครับหรือบางท่านอาจจะติดชิ้นเดียวเลยก็ได้ก็มีจำหน่ายแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นดุมดอกจอกนะครับกลมเล็กๆติดสูทนะครับเฉพาะเป็นสูทสากล นะครับ ติดสูทสากลสูทสากลหมายความว่าท่านต้องใส่สูทผูกไทนะครับ ใส่สูทไปผูกไทท่านจะประดับนะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านวันไหนที่ท่านไปประชุมในเวทีใหญ่ๆแล้วท่านใส่สูทสากลผูกไทท่านก็สามารถจะซื้อดุมดอกจอกมาประดับได้มีทุกชั้นเหมือนกันนะครับ เอ่ออีกส่วนหนึ่งกรณีที่ท่านอยากจะติดดุมดอกจอกในชุดผ้าไทยเนี่ยก็ต้องเป็นชุดผ้าไทยแขนยาวสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้คนที่เป็นข้าราชการมีความสง่างามแต่งเครื่องแบบอย่างถูกต้องแต่งเครื่องแบบอย่างสวยงามแต่งเครื่องแบบอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมทางปฏิบัติทางราชการนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนในสังกัดสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับอันนี้เป็นหน้าเป็นตาของหน่วยงานเราแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาเป็นสง่าราศีกับตัวท่านเองด้วยถ้าท่านประดับอย่างถูกต้องนะครับก็ฝากไว้ ช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้สำนักพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยี สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม จะมาให้ความรู้กับทุกๆท่านเกี่ยวกับเรื่องการประกาศของกรมป่าไม้ในการปลดล็อกไม้หวงห้ามในเขตปฏิรูปดินครับครับก่อนอื่นนะครับขอ เล่าถึงที่มาของประกาศนะครับ สปก.ภายใต้การนำของท่านดร.วินัยโรจน์ ทรัพย์ทรงสุขนะครับเลขาธิการสปก.
ท่านก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของการ พัฒนาพื้นที่สปก.แล้วก็เพื่อที่ให้เกษตรกร สามารถอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขนะครับเพื่อเพิ่มช่องทางในการประกอบอาชีพ สิ่งหนึ่งนะครับที่ราษฎร ต้องการที่จะให้สปก.เนี่ย ผลักดันหรือขับเคลื่อนเนี่ยก็คือ ในเรื่องของการสร้างไม้เศรษฐกิจที่มีมูลค่านะครับเพื่อเป็นทางเลือกของเกษตรกร ซึ่งสปก.ภายใต้การนำของท่านดร.วินโรจน์เนี่ยก็ได้ ดำเนินการประสานงานกับกรมป่าไม้เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องนี้ก็ได้สำเร็จผลนะครับใน รัฐบาลชุดนี้ในยุคนี้นะครับโดยกรมป่าไม้ก็คือได้แก้พรบ ป่าไม้ปีสองสี่แปดสี่นะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับในเรื่องของการอนุญาต ให้ มีการ ปลูกไม้หวงห้ามนะครับในเขต พื้นที่ต่างๆรวมถึงพื้นที่ปฏิรูปที่ดินด้วยครับ ในเรื่องนี้ท่านเลขาธิการก็เห็นว่าในเรื่องของประกาศกรมป่าไม้เนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรซึ่งสปก.เราเองพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีความหลากหลายนะครับเพราะงั้นในเรื่องของการทำทำเกษตรยั่งยืนที่ท่านเลขาท่านมีนโยบายให้เราทำเนี่ยก็เห็นด้วยว่าในเรื่องโครงการของกรมป่าไม้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็ให้สปท.นะครับโดยสำนักพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยดำเนินการขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมโดยเร่งด่วนครับผมในเรื่องพื้นที่ปลูกป่านะครับเราทำมานานเนาะตั้งแต่การที่ได้มาในพื้นที่ จากกรมป่าไม้นำมาปฏิรูปที่ดินเนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยมติครม.ก็ได้กำหนดไว้ว่าเห็นควรที่จะให้หน่วยงานส่งเสริมให้ปลูกป่าได้ถึงร้อยละยี่สิบนะครับหลังจากนั้นเราก็มีโครงการกิจกรรมในเรื่องของการ ปลูกไม้ยืนต้นปลูกไม้เศรษฐกิจมาต่อเนื่องเรื่อยมานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าสปก.ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องครับแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากรมป่าไม้ปลดล็อกในเรื่องของไม้หวงห้ามหรือไม้ ประเภทหายากต่างๆเนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าซึ่งผมคิดว่า ในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยจะมีพื้นที่หรือมีคนที่จะมาเข้าร่วมโครงการนี้หลายล้านไร่ครับผมอย่างแรกเลยครับ ความ กังวลใจ ของเกษตรกรปลดล็อกทันทีนะครับว่าการปลูก ต้นไม้ไม้หวงห้าม หรือไม้หายากแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ สามารถที่จะเพิ่มช่องทางในอาชีพนะครับมีรายได้เพราะว่า ในเรื่องทางเศรษฐกิจก็สำคัญนะครับว่าเกษตรกร ในการเป็นอยู่ประจำวันค่าครองชีพก็ค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะทำอาชีพอะไรหรือการที่จะดำเนินการกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนี้ต้องดูในเรื่องของรายได้ของราษฎรด้วยเพราะฉะนั้นช่องทางนี้ผมว่าเกษตรกรเนี่ย หายห่วงเลยครับว่าสามารถที่จะทำได้ทันทีครับผมจริงๆวันนี้ก็ได้มาในเขตปฏิรูปที่ดินก็ได้ในพื้นที่ ในเรื่องเอกสารสิทธิ์เนาะในพื้นที่สปกสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนหนึ่งที่ยังคิดว่าเราต้องขับเคลื่อนไปเนี่ยก็คือในพื้นที่สปกที่เป็นลักษณะพื้นที่ สัญญาเช่านะครับที่เป็นที่ดินของรัฐ นะครับ ในเรื่องพื้นที่คตช.ตามนโยบายรัฐบาลอย่างนี้เราก็ต้องร่วมกันผลักดันต่อไปในเรื่องของ ไม้หวงห้ามนะครับวันนี้ก็ชัดเจนนะว่า ไม้ทุกชนิด ปลูกได้นะครับใช้ประโยชน์ได้ แต่ขอให้พี่น้อง ระมัดระวังในเรื่องของไม้ที่ติดมากับพื้นที่นะครับเป็นไม้เดิมที่เป็นไม้หวงห้ามตรงนี้ยังอยู่ในกฎหมายป่าไม้อยู่นะครับที่เป็นไม้ป่า นะครับก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพราะสปก.ตั้งมาตั้งแต่พรบประกาศมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของไม้เดิมไม้ป่าที่อยู่ในพื้นที่ ก็ขอให้สงวนไว้นะครับ เพื่อนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันหรือให้ลูกหลานได้ใช้เป็นร่มเงาเป็นอากาศเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากพี่น้องว่าในไม้ปลูกนะครับเราดำเนินการตามกิจกรรมที่ควรทำได้อย่างเต็มที่แต่ส่วนไม้ป่าที่มีอยู่เดิมแล้วขอให้สงวนรักษาไว้นะครับเพื่อเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานครับผม
สำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรับผิดชอบโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตรในเขตสปก.นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ดำเนินการปีละ สี่หมื่นห้าพัน ไร่ โครงการวนเกษตรนะครับต่อยอดมาจากโครงการปลูกไม้เศรษฐกิจในเขตปฏิรูปที่ดินที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พื้นที่ดำเนินการรวมทั้งสิ้นนะครับ ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ไร่นะครับ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ราย โครงการวนเกษตรนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิต ในรูปแบบเกษตรเชิงเดี่ยว หันมาเข้าสู่ระบบเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบวนเกษตรนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นไม้มีมูลค่าไม้เศรษฐกิจต่างๆร่วมกับการทำกิจกรรมทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือประมงนะครับเพื่อให้แปลงของเกษตรกรเกิดความมั่นคงทางอาหารสร้างสมดุลในระบบนิเวศในแปลงนะครับและเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศรวมถึงนะครับเกษตรกรก็จะมีไม้ยืนต้นที่ใช้เป็นไม้บำนาญในอนาคตอีกด้วย ก็จะสอดคล้องกับประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่ปลดล็อก ไม้หวงห้ามในพื้นที่สปก.นะครับทำให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์โดยตรงเลยในข้อแรกก็คือคลายกังวลในประเด็นนี้นะคะ เพราะว่าเกษตรกร จะสามารถตัดไม้และใช้ประโยชน์ไม้ได้ ก็พูดง่ายๆว่าไม่ต้องขออนุญาตก็คือได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ประกาศฉบับนี้ก็ยังส่งผลต่อโครงการวนเกษตรของเราด้วยนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรรายใหม่ และก็รายเดิมที่ปลูกอยู่แล้วเนี่ยมีความสนใจในโครงการนี้มากยิ่งขึ้น และหันมาปลูกไม้ยืนต้นมากยิ่งขึ้น ก็ส่งผล ให้โครงการเราประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น และส่งผลในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศมากยิ่งขึ้นครับ แต่ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ เกษตรกรที่ปลูกไม้หวงห้ามในเขตสปก.จากประกาศฉบับนี้สามารถตัดไม้ได้ใช้ประโยชน์ได้ แต่สำหรับไม้หวงห้ามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ไม่ได้ เกิดจากการปลูกของเกษตรกรนะครับ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ยังเป็นไม้หวงห้ามเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากประเด็นนี้สำหรับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดและเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการวนเกษตรด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะที่ร่วมตอบคำถามใน อี พี ที่สี่นะคะ
ค่ะ
รายชื่อดังต่อไปนี้เลยค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เย้ ค่ะ และสำหรับคำถามประจำ อี พี ห้า ของเรานะคะ มีอยู่ว่างานส่งสุขปีใหม่สปก
ค่ะ ค่ะ
จัดขึ้นเมื่อไหร่ ที่ไหน
อ่า
มีกี่จังหวัดและมีจังหวัดอะไรบ้างที่มาร่วมออกร้านกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องตอบคำถามให้ครบถ้วนนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อชิงรางวัลสวยๆจาก
ALRO
ALRO
Channel มาร่วมสนุกกันนะคะ
Channel มาค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
กิ๊งกิ๊งกิ๊ง
เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระข่าวสารและ อี พี ถัดไปของช่องเรานะคะ
และก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ALRO Channel